ปี 2019 ไมล์ 40,000 ครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับบอกเลยว่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับคันนี้ผมผ่อนอยู่ประมาณนะครับเดือนละประมาณนะครับ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญานะครับหากใครสนใจนะครับ 9,000 กว่าบาทนี่คือ 84 งวดนะลูกค้ายาวๆเลยนะครับนะ 84 งวดนะครับเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับสภาพสวยๆกริบๆรายละเอียดตัวรถจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็ body โครงสร้างเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแจกแจงรายละเอียดให้ดูครบจบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนะดูคลิปนี้จบบอกเลยว่าคันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้วุฒิเพชรยนต์นะครับวันนี้พามารับชมนะครับรถนะครับอัลติสนะครับอีกหนึ่งคันที่นะครับเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้เลยนะครับนะ New นะครับอัลติสปี 19 นะครับโฉมใหม่นะครับหน้าตาใหม่นะครับผมทุกอย่างคือใหม่หมดนะครับนะบอกเลยว่า feeling การขับขี่นะครับค่อนข้างต่างจากเดิมมาค่อนข้างเยอะนะครับให้ความนุ่มนะครับดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผมจากโฉมเก่าที่เป็นโฉมนี้นะครับ ช่วงล่างนะถามว่านุ่มไหมนุ่มนะผมว่าอันนี้คือก็จบแล้วแต่ว่าตัวใหม่มาค่อนข้างดีกว่านะครับโช้คอิสระทั้ง4ต้นนะครับทุกอย่างโอเคจบกว่าลงตัวกว่านะครับทุกอย่างคือคุ้มเลยคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับใครอยากได้รถนะครับเก๋งไซส์กลางที่ภายในกว้างขวางนะครับภายในกว้างขวางนะครับต้องเอาติดคันนี้เลยนะครับและที่สำคัญคันนี้อย่างที่ผมบอกไปตรงไฮไลท์ครับเลขไมล์ 40,000 กิโลนะครับอันนี้ไม่เกินจริงนะครับ 40,000 กิโลจริงๆเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ดูกัน detail นะครับว่าสภาพเครื่องยนต์ช่วงล่างเนี่ยไอ้ที่บอกว่าไมล์ 40,000 เนี่ยนะครับสภาพแบบมันเหมือนกับเลขไมล์ 40,000 จริงไหมนะครับทุกอย่างมันต้อง match กันนะครับเดี๋ยวผมพามารับชมเลยแล้วกันนะครับผมคันนี้ New Altis ปี 19 นะครับผมเลขไมล์ 40,000 ให้ดูใบสคบก่อนนะครับนี่ นะครับราคา 529,000 นะครับตัว 1.6G ปี 19 ไมล์ 40,000 คุ้มสุดๆครับเป็นเลขไมล์ที่น้อยมากๆนะครับคันนี้นะครับด้านหน้าครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วแบบนี้เลยนะเป็นไฟลูกแก้วนะครับยิงแสง cut off คมๆมีไฟ Daytime Running Light นะครับติดตั้งมาเรียบร้อยครบๆแบบนี้เลยนะครับเบ้าด้านหน้านะครับก็มีเป็นที่แบบสามารถไปติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้านะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าซื้อตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าเพราะว่าถ้าเอาเป็นตัวท็อปเลยเนี่ยที่มีอุปกรณ์ครบเนี่ยราคาก็จะเพิ่มอีกค่อนข้างหลายหมื่นแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมแนะนำว่าไปติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับถ้าเราอยากได้นะครับไปติดเพิ่มเติมใช้งบอีกประมาณไม่กี่บาทประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเพิ่มมาอีกแล้วนะครับนะตรงนี้นะครับมาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับตัวรถนะครับคันนี้เป็นรถสีเดิมดำสนิทนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับสภาพสวยงามแน่นอนนะครับสีดำเดิมๆนะครับนะเงาเงาฉ่ำๆบอกเลยว่าขนแมวค่อนข้างน้อยเพราะว่ารถใช้งานมาน้อยมากล้อแม็กเดิมอลลอยนะครับนี่สวยๆเต็มซุ้มแบบนี้กับยางปี 22 แม็กขอบ 16 สีเทานะครับผมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อและที่สำคัญนะคุณผู้ชมผมให้ดูพวกช่วงล่างโครงสร้างก่อน ให้ดูครับ ดูครับ อันนี้คือถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยว่าไม่มีคราบน้ำมันอะไรไหลเยิ้มเลยไม่มีทุกอย่างคือแบบสภาพกริบๆนะครับถือว่าคันนี้บอกเลยว่าซื้อได้ใครหาอัลติสอยู่สักหนึ่งคันนะครับแนะนำนะอยากได้โฉมนี้นะคันนี้เลขไมล์น้อยอัลติสหาเลขไมล์น้อยอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะผมมองว่าค่อนข้างยากเลยนะครับวันนี้มีเข้ามาให้แล้ว1คันนะครับเลขไมล์ 40,000 นะครับใครอยากเล็งตัวนี้อยู่นะครับรีบทักรีบโทรหาผมได้เลยที่ไลน์นะครับ 0910272415 เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับล้อหลังก็ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับนะแม็กเดิมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับช่วงล่างสะอาดนะเดี๋ยวผมมุดให้ดูช่วงล่างซะหน่อยคันนี้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะคุณผู้ชม ดูครับ นี่ ภายในครับท่อครับช่วงล่างครับปีกต่างๆนะครับโช้คอัพนะครับอันนี้คือเลขไมล์ 40,000 นะครับมันต้อง match แบบนี้ มันต้องสะอาดสวยๆแบบนี้อันนี้คือถูกต้องตามเลขไมล์เลยนะครับผมถ้าบอกว่าไมล์ 40,000 นะครับแต่ผมให้ดูช่วงล่างคือเละยับมาเลยแบบนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับอันนี้คือมีการกอไมล์มาอย่างแน่นอนอันนี้ทุกอย่างนะครับ match กับเลขไมล์ทุกอย่างเป๊ะนะครับรับประกันคันนี้ลูกค้าซื้อได้หาเลขไมล์น้อยนะครับอันนี้ของเรานะครับสมัยนี้เนาะขับรถนะครับโตโยต้านะเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คได้เลยนะครับว่าเลขไมล์ตรงกันไหมอะไรกันไหมอะไรกันไหมนะครับสามารถเช็คออนไลน์ได้เลยนะครับสบายใจได้นะครับผมอยู่ตรงนี้มาแล้ว2ปีนะครับนะผมให้คุณพี่รับชมอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดนะครับผมและที่สำคัญนะครับใครที่เคยมาเพชรยนต์แล้วน่าจะเห็นผมกัน ค่อนข้างบ่อยนะครับหรือว่าดูในเพจหลักเพจใหญ่ของ Facebook นะครับหรือว่า YouTube TikTok ต่างๆนะเป็นเพจใหญ่ก็จะเห็นหน้าผมลอยอยู่นะครับเซลล์วุฒิเพชรยนต์นะครับอยู่ในคลิปค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่ว่าในคลิปตัวเองไม่มีใครถ่ายให้แค่นั้นเองนะครับก็เลยอยู่หลังกล้องนั่นเองนะครับตามจุดโครเมียมต่างๆนะครับด้านหลังนะครับนะก็ เงางามนะครับสวยใสนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับต่างๆไม่มีนะครับสภาพสวยกริบๆแบบนี้สีในสภาพนะผมบอกผมมองโดยรวมนะรถสีดำนะครับมันจะเป็นรถที่ค่อนข้างเกิดรอยค่อนข้างง่ายกว่า สีอื่นๆนะครับแต่คันนี้คือกริบเลยและที่สำคัญนะครับพวกรอยขนแมวต่างๆมีค่อนข้างน้อยมากๆนะครับมีค่อนข้างน้อยมากๆอันนี้ให้ดูด้านท้ายตัวรถก่อนนะครับให้ดูหัวน็อตต่างๆก่อน น็อตไม่มีถอดนะครับไม่มีขยับนะครับท้ายเดิมๆนะครับลายเดิมๆนะครับดูได้หมดเลยนะครับนะเช็คได้นะครับไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาแล้วครบพร้อมใช้นะครับคานด้านล่างต่างๆนะผมเปิดแฟลชให้ดู นี่ ให้รับชมแบบนี้เลย นะครับทุกอย่างองค์ประกอบเดิมทั้งคัน นะครับ ได้ segment แบบนี้ไปเลยนะครับเฟี้ยวๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว new นะครับที่เก็บยางอะไหล่แล้วก็พวกเครื่องมือต่างๆจะมาแบบค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะครับได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วยางอะไหล่คันนี้ก็ได้มาเป็นแบบล้อแม็กด้วย นะครับไม่ใช่เป็นแม็กกระทะนะเป็นแม็กแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยได้เป็นยาง Dunlop ด้วย นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมต่อมาต่อครับแต่ผมพามาดูด้านขวากันบ้าง นะครับ ด้าน ซ้ายตัวรถสิเนาะ ด้านซ้ายตัวรถครับคุณผู้ชมนี่ให้รับชมกันแบบนี้เลยนะครับสีดำเดิมๆไม่มีแม้แต่รอยลักยิ้มนะครับสวยงามนะครับรับประกันได้ให้ดูครับด้านใน นี่ ด้านจุดตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยนะครับลูกค้านี่รอยคีบรถถังทุกอย่างยังอยู่ครบปกติสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับผมหากใครหาอัลติสอยู่นะไม่ควรพลาดเม็ดอาร์คเนี่ยบอกเลยว่าสวยทุกมุมทุกบานประตูอย่างแน่นอนนะครับเผื่อใครอยากจะมาดูนะครับแนะนำว่ามาเปิดดูหน้าร้านได้เลยนะครับแต่ว่าในคลิปผมอาจจะไม่ได้แบบเปิดครบทุกอันนะครับเนื่องจากว่าคลิปมันอาจจะค่อนข้างนานเกินไปและอาจจะทำให้พี่ๆเบื่อกันได้นะครับผมก็มาดูกันต่อแต่ถ้าใครสนใจ add ไลน์หาผมอยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูนะครับแบบชัดเจนกันไปเลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาให้รับชมอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับผมเบาะด้านหน้าครับนี่เป็นเบาะหนังนะครับเป็นสีเบจตัดกับสีน้ำตาลนะครับทรงมันจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับมีปีกโอบรัดนะครับมันจะโอบรัดไหล่ช่วงหลังช่วงเอวเราค่อนข้างดีนะกระชับนะครับตามสไตล์ถ้าเราเคยเห็นพวกเบาะรถแข่งหรือเบาะรถซิ่งก็จะเป็น feeling แบบนี้นะครับมันถูกปรับเปลี่ยนมาเพื่อให้นั่งกระชับตัวนะกระชับมากยิ่งขึ้นเวลาเข้าโค้งสาดโค้งต่างๆนะครับนั่งแล้วมัน มั่นใจกว่าดีกว่านะครับผม ประมาณนี้ส่วนเบาะหลังก็สภาพตึงสวยครับไม่มีแม้แต่รอยฉีกขาดของหนังนะครับหรือว่าชำรุดไม่มีเลยนะครับครบจบแน่นอน นะครับเข้ามานั่งในตัวรถพวงมาลัย multifunction อย่างที่เราเห็นกันเลยเดี๋ยวขอสตาร์ทก่อน นะครับเป็น push start แล้วนะครับนะหรือว่า Engine Start นั่นเองนะครับผม ไปเปิดแอร์กด auto เลยจบนะครับ คิดอะไรไม่ออกกด auto นะครับจบ มาดูกันต่อครับคุณผู้ชม มาดูเลขไมล์กันคันนี้เลขไมล์เพียง 44,062 กิโลเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยมาก นะครับเลขไมล์ค่อนข้างน้อยและพวงมาลัยนี้บอกเลยว่าไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดเลยนะครับสภาพนี่คือ 100% เลยนะครับแต่แสงมาย้อนอาจจะมืดๆสว่างหน่อย ประมาณนี้ครับส่วนเครื่องเล่นเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับใช้งานปกติ นะครับ จบแน่นอนไม่มีปัญหา เรื่องของการชำรุดอะไรตรงนี้ไม่มีอย่างแน่นอนส่วนแอร์อย่างที่เราเห็นกันเลยเป็นดิจิตอล auto นะครับผมแต่นี้ผมกดมาแบบเย็นสุดเลยเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวครับนี่ เหมือนฝนจะตกนะครับแล้วไม่รู้ตอนนี้เป็นฤดูอะไรนะครับผม มาดูกันต่อ นี่ครับผม ด้านข้างตัวรถนะครับแล้วก็เกียร์นะครับ นี่เกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับผมตามสไตล์ของโตโยต้าเขานั่นเองนะครับปรับมาเกียร์นี้จะเป็นแบบเกียร์ตรงๆแล้ว นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเดิมหรือว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้หรือเป็นรุ่นอื่นเนี่ยโตโยต้าเขาจะทำมาเป็นเกียร์แบบ ขั้นบันไดนั่นเองนะครับแต่นี้เอามาถูกปรับมาเป็นแบบตรงๆก็เหมือนแบรนด์คู่แข่งของเขาเลยนะพวก Honda อะไรประมาณนี้ครับแต่อยู่ที่คนชอบบางคนก็ชอบเป็นเกียร์แบบ ขั้นบันไดเพราะว่ามันจับความรู้สึกได้เนาะเวลาแบบเดินหน้าอยู่แต่ถอยหลังก็ดันไปเลยกึกกึกสองกึกไม่ต้องมาคอยดูว่ามันอยู่เกียร์ไหนอะไรไหนนะครับสำหรับคนเซียนๆก็จะปึ๊กปักปึ๊กปักรู้เลยนะครับ2จังหวะนั่นเองนะครับผม ด้านหน้าเก็บกับที่เก็บกระเป๋าต่างๆก็สวยและคอนโซลนะครับเป็นบุหนังขึ้นมานะครับนุ่มๆและไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดเลยนะครับสภาพคือสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับบอกเลยว่าไม่อายใครอย่างแน่นอนนะครับขับขี่ไม่อายใครและเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับน่าใช้งานแน่นอนครับคันนี้นี่คันนี้นะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนี่เมื่อกี้ลืมพูดไปขออภัยนะครับมีแอร์หลังนะครับนั่งสบายนะครับสำหรับพี่ป้าน้าอาที่นั่งอยู่ข้างหลังเนาะครับมีแอร์ส่องมาแบบเย็นทันใจนะครับสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับนะได้คนละ feel กับตัวเก่าเลยนะครับแล้วภายในก็กว้างขวางนะครับทรงมันจะแบบแบนๆกว้างๆนะครับนะ feel นี้บอกเลยว่าโอ้ผมว่านั่งแล้วค่อนข้างดีแอร์แบ็ก7ใบด้วยนะครับคันนี้อย่าพูดกันมา10นาทีแล้วเดี๋ยวพามาจบที่เครื่องยนต์ดีกว่าเนาะนะครับผมว่าเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดที่ใครๆก็อยากเห็นนะครับว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับขออนุญาตไม่หยุดคลิปนะ ขออนุญาตพาเดินดูเลยนะครับเพื่อความเรียวความโฟและความตรงปกที่สุดนะครับผมเปิดฝากระโปรงกันขึ้นมาเอาติดฝากระโปรงใหญ่อยู่นะครับตัวนี้เขาจะไม่มีฝาครอบเครื่องแล้ว นะเขาจะไม่มีฝาครอบเครื่องแล้วครับแต่ถือว่าระบายอากาศได้ดีไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยครับคุณผู้ชมดูครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับดูครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ดูไดดูอะไรได้ครับไมล์ 40,000นะครับนี่ ทุกอย่างเป๊ะๆเดิมๆนะครับโครงสร้างด้านหน้าน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับตามซอกตามมุมต่างๆทุกอย่างเดิมทั้งคันอย่างแน่นอนนะครับพวกซีลต่างๆนะครับสายไฟคานคัสซีด้านหน้านะครับไม่มียู่นะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดู นี่ กิบๆอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมใครหาโฉมนี้อยู่นะครับติดต่อหาผมได้เลยวุฒิเพชรยนต์นะครับ 091-027-2415 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับนะรีบทักรีบโทรนะครับติดขัดตรงไหนทำอาชีพอะไรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวทำการรับจบนะครับทำการปรึกษาให้ฟรีไม่คิดเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้รถใช้นะครับผมทุกคนทุกเคสอย่างแน่นอนดูแลดุจญาติมิตรครับผม แล้วขออนุญาตสรุปเลยแล้วกัน นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 19 นะครับผมโฉมใหม่ตัว All New แบบนี้นะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์ 40,000 กว่ากิโลราคาอยู่ที่ 529,000 บาทและคันนี้นะครับไม่ จะบอกว่าไงดีผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาหากใครสนใจ segment นี้อยู่ feeling แบบนี้อยู่ติดต่อหาผมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ